เปิดร้านอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างสำหรับ hangles ค่ะสอง
ครับผมให้ CEO CPO
อ่า
CPO เลย
เอ้ยไม่ใช่ CMO
อ่าฮะ
บอกพี่วาครับ
ค่ะ
แนะนำตัวด้วยนะลูก อะไรนะ แนะนำตัวด้วยแล้วก็บอกอ๋อก็ลูกน้ำนะคะ
แนะนำตัว นะ
ก็ทำ hangles กับน้องน้องประมาณเป็นพี่อันนี้เป็นน้อง
ค่ะ
ค่ะ พิชชาค่ะ
เขาถามว่า Grand Opening เป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่ก็บอกว่าให้แนะนำตัวก่อน แกน opening ก็วันนี้ก็ค่อนข้างกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากๆ
อ๋อ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ต้องถามว่าที่มาที่ไปของร้านนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
จริงๆเกิดจากตอนแรกเกิดจากเราสองคนผู้หญิงที่แบบเหมือนรู้สึกว่าเสื้อผ้าล้นตู้ แต่ว่ารู้สึกเหมือนแบบอยากเอาออกไปขายหรือว่าอยากทำให้เสื้อผ้าหมุนเวียนขึ้นเลยประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยตอนแรกก็ออกไปขายที่แบบตลาดหรือว่าขายในโซเชียลมีเดียก่อนแล้วรู้สึกว่ามันยังมีความยากอยู่ ทีนี้เราก็เลยเริ่มจากการแบบพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาค่ะ แล้วเหมือนหลังจากนั้นนะก็ได้feedback ลูกค้าว่าเหมือนเขาต้องการที่จะจับเสื้อผ้าจริง แล้วก็เลยแบบโอเคค่อยๆมาขยับขยายเป็นหน้าร้าน
อ่า
จริงๆก็มาจาก
อืม
passion ของเราที่ชอบแฟชั่นอยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็คิดว่าอยากทำธุรกิจอะไรที่อาจจะช่วยสร้าง Impact ให้โลกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนร่วมที่ช่วยโลกด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเกิดมาเป็น passion ของเรารวมกันใช่
จุดเริ่มต้นจากสองสาวแล้วอยู่ดีหนึ่งหนุ่มคนนี้มาร่วมด้วยได้ยังไงเอ่ย
เป็น Angel Investor
อ๋อ
อ่ายังไงคะน้อง
ก็เหมือนกับว่าคือพอทั้งสองคนเขามี plan แล้วเขาก็มี คือเขา present อย่างจริงจังๆมากเลยครับเราก็เลย
ใช่แบบนั่งที่ห้องประชุมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเปิด present
ใช่แล้วเรารู้สึกว่า พี่สาวน้องสาวผมเขาหาข้อมูลมาแน่นมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ดีถ้าอยากทำเราก็เลยมีให้เงินก้อนหนึ่งให้เราไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสามคนที่มาร่วมจอยกันในร้านนี้
จะว่าอย่างไงก็ได้ครับแต่ว่าหัวเรือหลักจะเป็นทั้งสองคนมากกว่าครับผมอาจจะแบบมีให้ออกความเห็นบ้างเล็กๆน้อยๆครับ
อ่า อ่างั้นถ้าถามจุดเด่นของร้านเรามันอยู่ที่ตรงไหนยังไงคะถ้าพูดถึงตลาดแฟชั่นตอนนี้อะไรยังไง
จริงๆคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเรามีทั้งตัวออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ ก็คือเหมือนอาจจะสะดวกกับลูกค้าทั้งสองแบบที่อาจจะแบบอยากมาหาซื้อขายในแอปพลิเคชัน หรือว่าในหน้าร้านก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ในส่วนของคนที่อยากฝากขายเสื้อผ้ามือสองอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็มี2โมเดลเลยก็คือสามารถส่งมาฝากเราขายก็ได้หรือว่าถ้าอยากขายเองก็โพสต์ในแอป hangles ได้เหมือนกัน
อืมเมื่อกี้แอบไปดูในร้านบอกว่าราคาน่ารักด้วยราคาแบบจับต้องได้ อันนี้คือเราต้องแบบว่าเขาเรียกนะ ตัดสินใจเรื่องราคากันยังไงอะไรเงี้ยให้มันดูรู้สึกเออคนเราเข้าไปแล้วก็ต้องอยากต้องมีอะไรติดออกมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คือเรื่องราคาค่ะเราจะให้โอกาสผู้ขายอะค่ะเป็นคนตั้งเองก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเนี่ยเราก็มีทีมงานที่แบบหาข้อมูลเรื่องราคาให้แล้วก็จะตั้งให้ได้เหมือนกันใช่เราก็จะพอรู้ว่าโอเคแบรนด์ประมาณนี้แบรนด์นี้ขายเสื้อผ้าประเภทนี้ขายในราคาเท่านี้ในมือสองอะค่ะเราจะขายได้ง่ายอะไรเงี้ยเราก็จะแจ้งผู้ฝากขายไป
อ่า
แล้วก็ในส่วนของร้านเราค่ะจะมีแบ่งเป็น2โซนจะมีโซนที่เป็นของแบรนด์ด้วยที่เป็นแบบเหมือนของที่ deadstock มีตำหนิของแบรนด์นะคะที่เหมือนเขาเหมือนอาจจะไม่มีช่องทางปกติที่ปล่อยง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนอยากให้สภาพมันแบบไม่เป็นขยะก็มาหมุนเวียนก็เลยเปิดโอกาสให้กับแบรนด์ด้วย
แต่ตำหนิที่ว่านี่ไม่ได้แบบว่าโอ้เยอะนะมันจริงๆมันแค่
ใช่ใช่ใช่
นิดเดียว
นี้เองใช่ครับ
แต่มันแค่ไม่ผ่าน quality ของแบรนด์เขาเท่านั้น
ใช่
ใช่ใช่
แหละอะไรอย่าง
standard
ค่ะใช่
ใช่
นี้
ค่ะ
ก็สามารถมาหาดูที่ร้านเราได้
ใช่
ใช่ค่ะหรือว่าแบรนด์อยากจะส่งมาฝากขายก็ติดต่อ
ใช่ครับ
hangles ได้เหมือนกันใช่
อันนี้ถือเป็นธุรกิจแรกของสามพี่น้องเลยไหมคะที่ทำด้วยกัน
ใช่ครับ
ธุรกิจแรกที่จริงจังแบบขนาด
อ๋อ
<laughs>
นี้ใช่
ที่จริงจังแสดงว่าก่อนหน้านี้มีไม่จริงจังมาก่อน
ใช่ใช่ ก่อนหน้านี้มีแบบ
ขายของเลยจุกจิกอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ขายของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพวกเราสามคนชอบหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
ต้องถามถึงความคาดหวังแล้วแหละเพราะว่าเชื่อว่าการลงทุนต้องไม่น้อยแน่นอนแล้วก็ทำเลดีด้วยอยู่สยามสแควร์เลยอะไรอย่าง
ครับ อ๋อ หวังว่าจะเป็นยูนิคอร์นครับผม
<laughs> ยูนิคอร์นเลยใช่ไหม
<laughs> ครับผมหวังว่า
สตาร์ทอัพเลยค่ะยังไงคาดหวังกันยังไงบ้างคะอย่างตัวลูกน้ำเอง
ค่ะ
จริงๆลูกน้ำอ่ะเห็นว่าแบบเหมือนจริงคาดหวังก็คืออยากให้คนได้เปิดใจกับเสื้อผ้ามือสองก่อนค่ะในจุดเริ่มต้นเนอะเพราะว่าเหมือนในอดีตอย่างเงี้ยคนไทยอาจจะมีความรู้สึกว่าเสื้อผ้ามือสองมันดูเก่าดูสกปรกเงี้ยเราก็ต้องการทำให้ร้านดูแบบ ไม่เหมือนมือสองใช่แบบอยากให้มันดูเข้าถึงง่ายใช่ค่ะ
อย่างนุ่นเองล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆก็เหมือนกันเลยค่ะ <laughs> ก็ passion เดียวกันแต่ว่าก็ตอนนี้เราก็เหมือนมาครึ่งทางแล้วเนาะหมายถึงว่ารู้สึกว่าคนไทยเริ่มให้เรียกว่าให้โอกาสมือสองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยค่ะจะมีลูกค้าแบบกลัวว่าเสื้อผ้ามือสองเป็นของสกปรกหรือว่าเป็นของที่มาจากคนที่เสียชีวิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าปัจจุบันก็คือมีคนแบบเหมือนถามรอของแทนว่าแบบคนขายคนนี้เมื่อไหร่จะขายของอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะโพสต์ลงอีกอะไรอย่างเงี้ยแทนก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่แบบว่าเหมือนเราได้ช่วยจริงๆว่าแบบให้เรียกว่าไงให้มัน
ให้คนแบบเปิดใจแล้วก็แบบลองดู
ใช่ให้คนเปิดใจมาก
อ่ะให้นนกุลเป็นตัวแทนของพี่สาวน้องสาวฝากร้านนี้อีกทีนะคะมาเยี่ยมชมกันได้ยังไงเอ่ย
ครับก็ถ้าเรื่องคุณภาพเรื่องสไตล์ของเสื้อผ้าเรื่องสินค้าใดๆเนี่ยผมรับประกันว่าคุณภาพดีแน่นอนนะครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งมาเลือกซื้อกันได้นะครับตรงสยามซอย5นะหรือว่าสยามสแควร์วันนะครับชั้น1นะครับผมร้าน hangles นะครับ
หมายถึงร้านเดียวกันนะคะเป็นร้านเดียวแต่ว่าเข้าได้สองทาง
เขาได้ของ
อ่าใช่ใช่เข้าได้ 2ทางแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาก็สามารถช็อปได้ที่แอปพลิเคชัน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะส่วนนะคะ
hangles ได้นะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.